สวัสดีครับในวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในซีรีส์ซอมบี้ของคุณมอนสเตอร์อัพกันอีกแล้วนะครับซึ่งความเดิมจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยกลุ่มของพี่คริโตนะได้เข้ามายังห้องในสุดที่มีแกนกลางจากสสารมืดถูกเก็บเอาไว้นะครับแต่ว่าหนึ่งในทีมของพี่คริโตเนี่ยก็คือพี่ Skibidi Toilet ตัวหนึ่งนะครับไม่สามารถผ่านด่านทดสอบความกลัวไปได้จึงถูกสาปให้กลายเป็นหินไปนะแล้วหลังจากนั้นนะครับทีมของพี่คริโตต้องเข้าต่อสู้กับรูปปั้นทีวีแมนที่ถูกปลุกด้วยพลังของแกนกลางก้อนหนานะครับซึ่งรูปปั้นเหล่านั้นต่อให้ถูกทำลายยับเยินแค่ไหนเนี่ยก็สามารถฟื้นสภาพร่างกายกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับทำให้ทีมของพี่คริโตณตอนนั้นเนี่ยก็สู้ไม่ได้นะถูกจับล็อกตัวเรียงโคนเลยนะครับแล้วในนาทีที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนั้นเนี่ยทางพี่โปลิสมิวแทนก็ได้รวมร่างกับแกนกลาง เอ็กซ์ สิบแปด นะครับเพื่อพลิกสถานการณ์ณตอนนั้นนะซึ่งก็เป็นความคิดที่ถูกต้องนะครับกลุ่มของพี่คริโตเนี่ยเริ่มกลับมาต่อสู้ได้ครั้งหนึ่งนะแล้วจากการร่วมมือกันของพี่คริโตและพี่มิวแทนคนนั้นนะครับทำให้พี่คริโตสามารถเข้าถึงแกนกลางจากสสารมืดก้อนนั้นได้สำเร็จนะครับแต่ว่าในขณะที่พี่คริโตกำลังหยิบแกนกลางขึ้นมาเนี่ยพี่แกก็เข้าสู่ภาพนิมิตนะครับทำให้แกนกลางหลุดมือลงไปนะครับอยู่ตรงหน้าพี่โลนโถส้วมนะแล้วและพร้อมกันนั้นสปิเกอร์บูเมนที่อยู่ข้างๆพี่โลนโถส้วมเนี่ยก็ได้เปิดเผยตัวตนนะครับกลายเป็นซอมบี้ดริลแมนแล้วจากนั้นมันก็ได้กัดคอพี่ส้วมหัวโลนก่อนจะหยิบแกนกลางก้อนนั้นแล้วพยายามหนีไปนะครับแต่แล้วเนี่ยมันก็หนีไปได้ไม่สำเร็จนะครับถูกพี่มิวแทนสกัดเอาไว้ได้ซะก่อนพร้อมกับถูกค้อนปาดแปดหัวขาดตุยเย่ลงไปทันทีแล้วหลังจากนั้นนะครับการที่แกนกลางถูกหยิบออกมาเนี่ยก็ทำให้รูปปั้นทีวีแมนเหล่านั้นหยุดทำงานไปทันทีเช่นกันนะซึ่งนี่ก็คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับและใช่แล้วครับเนื้อหาคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกฉากต่างๆนะครับในซีรีส์ Zombie Universe อี พี ที่ สามสิบเก้า New Virus จากช่อง Monster Up นะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะซึ่งบอกเลยว่าใน อี พี นี้เนี่ยเราจะได้เจอกับเจดัชเชสแอสโซทอเลตอีกด้วยนะครับที่โผล่มาช่วยกลุ่มของพี่คริโตเอาไว้นะแล้วนอกจากนั้นดูเหมือนว่าแกนกลางสีชมพูนั้นเนี่ยมันจะมีพลังในการรักษาเชื้อไวรัสจากซอมบี้ได้จริงๆด้วยนะครับแต่ว่ามันมีเงื่อนไขพิเศษอะไรบางอย่างอยู่นะครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนผู้ชมกดไลค์กับผมหน่อยกันละกันนะครับเพียงแค่คนละหนึ่งไลค์ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด อี พี มานะครับเหตุการณ์จะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะหลังจากที่พี่คริโตของเราเนี่ยได้แตะแกนกลางเข้าไปใช่ไหมทำให้พี่แกต้องตกอยู่ในภวังค์ของนิมิตนะครับแล้วจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นภายในถ้ำนะกว่าที่พี่คริโตจะได้สติกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยทางพี่ส้วมหัวโล้นก็ถูกซอมบี้กัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและณตอนนี้ทางพี่ส้วมหัวโล้นกำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้อยู่ณขณะนั้นนะครับโดยที่ดวงตาพี่แกเนี่ยเริ่มดำคล้ำขึ้นเว้ อีกทั้งบริเวณส่วนหัวของพี่แกนะครับก็เริ่มมีบาดแผลปรากฏขึ้นมานะครับซึ่งทางพี่คริโตะก็ได้กอดพี่ส้วมหัวโล้นเอาไว้ในอ้อมอกนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพี่แกจะรักพี่ส้วมหัวโล้นเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งในขณะเดียวกันนั้นทางพี่โพลิสมิวแทนที่ใช้พลังจากแกนกลาง เอ็กซ์ สิบแปด มากไปนะสภาพร่างกายก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับพี่แกจึงได้ตัดสินใจหยิบแกนกลางก้อนใหม่ขึ้นมานะพร้อมกับทำอะไรบางอย่างกับแกนกลางก้อนหนานะครับซึ่งในฉากนี้เองเนี่ยเราก็จะได้ยินกับเสียงของแกนกลางอีกแล้วนะซึ่งมันก็ได้พูดออกมานะครับว่าวิญญาณแลกวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะแล้วจากนั้นนะครับมันก็มีก้อนพลังงานออกมาจากแกนกลางลูกนั้นพร้อมๆกับวิญญาณของพี่โพลิสมิวแทน Skibidi Toilet นะแล้วจากนั้นนะครับวิญญาณของพี่มิวแทนก็ได้เข้าไปรวมร่างกับพลังที่มาจากแกนกลางลูกนั้นนะแล้วจากนั้นนะครับไอ้แกนกลางลูกนั้นมันก็ได้ส่งต่อพลังอะไรบางอย่างไปยังพี่ส้วมหัวโล้นไว้แล้วหลังจากนั้นทางพี่ส้วมหัวโล้นที่กำลังคลุ้มคลั่งอยู่นะครับพี่แกก็เริ่มสงบลงนะครับพร้อมกับรอยบาดแผลผุพองต่างๆตามบริเวณหัวนะก็ค่อยๆจางหายไปด้วยเช่นกันนะครับแล้วจากนั้นก็ <gasps> ทางพี่ส้วมหัวโล้นเนี่ยได้หายใจเข้าดังเฮือกเลยนะครับและดูเหมือนว่าพี่แกจะไม่กลายเป็นซอมบี้ไปซะแล้วนะครับซึ่งในฉากเดียวกันนี้เองเนี่ยทางพี่คริโตะก็ได้กอดพี่ส้วมหัวโล้นเอาไว้ซะแน่นเลยนะเหมือนพี่แกจะดีใจมากนะครับแล้วจากนั้นภาพก็ตัดมาที่พี่โพลิสมิวแทนคนตะกี้นะซึ่งดูเหมือนว่าร่างของพี่แกเนี่ยจะกลายเป็นหินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและพร้อมกันนั้นร่างกายของพี่แกก็ค่อยๆสลายหายไปจนไม่เหลืออะไรเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นฉากที่โคตรเศร้าอีกฉากหนึ่งเลยนะครับแล้วฉากถัดไปนะครับทางพี่ส้วมหัวโล้นและพี่คริโตะเนี่ยก็กำลังเดินออกมาจากถ้ำแห่งนั้นนะครับซึ่งในฉากนี้เองเนี่ยต้นกำแพงถ้ำนะครับมันได้เขียนเอาไว้ว่า English or Spanish ใครขยับเป็นเกย์
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
หยอกหยอกหยอกนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปฉากถัดไปกันเนี่ยในมือของพี่คิริโตะณตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าจะถือแกนกลางก้อนสีชมพูก้อนล่าสุดเอาไว้ในมือนะครับซึ่งผมไม่เห็นวี่แววของแกนกลาง เอ็กซ์ สิบแปด เลยนะแถมใน อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่พี่มิวแทนได้ปาดแป้เจ้าซอมบี้ดริลแมนตุยเย่ไปแล้วใช่ไหมเราก็จะได้เห็นกับแกนกลาง เอ็กซ์ สิบแปด นะครับที่หลุดออกมาจากตัวของพี่มิวแทนนะแล้วนอกจากนั้นดูเหมือนว่าแกนกลาง เอ็กซ์ สิบแปด เนี่ยจะถูกเก็บเอาไว้ในที่เก็บแกนกลางของเหล่าสปิเกอร์แมนนั่นเองนะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีฉากที่พี่คิริโตะหยิบแกนกลางก้อนนั้นกลับมาเลยนะครับแล้วพอเรากลับมาที่ฉากล่าสุดของ อี พี นี้เนี่ยดูเหมือนว่าแกนกลางก้อนสีชมพูก้อนนั้นจะถูกเก็บเอาไว้ในที่เก็บแกนกลางอย่างมิดชิดนะครับซึ่งผมก็แอบสงสัยว่าถ้าตอนนี้เนี่ยแกนกลาง เอ็กซ์ สิบแปด ไปอยู่ณส่วนไหนของพี่คิริโตะนะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าแกนกลาง เอ็กซ์ สิบแปด น่าจะถูกเก็บเอาไว้กับพี่คิริโตะอย่างแน่นอนนะ แล้วฉากถัดไปนะครับพอตัวละครทั้งสองเดินออกมายังหน้าถ้ำได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้เจอกับกองทัพฝูงซอมบี้นะครับซึ่งก็มีมากมายมหาศาลเลยนะเป็นพันเป็นหมื่นตัวนะครับและไม่เพียงเท่านั้นไอ้เจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนมันก็โผล่ออกมาอีกด้วยนะแต่ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยทันใดนั้นเองนะครับตรงข้างหน้าพี่คิริโตะประตูมิติก็ถูกปาดแปดเปิดขึ้นมาเว้ยและใช่แล้วครับตัวละครอย่างเดอะไนท์เนี่ยได้โผล่มาช่วยพี่คิริโตะเอาไว้นั่นเองนะแล้วฉากถัดไปนะครับภาพก็ตัดไปที่เจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนนะที่ตอนนี้มันกำลังจะพุ่งเข้าใส่แก๊งของพี่คิริโตะนะครับซึ่งบอกเลยว่าท่าวิ่งของมันเนี่ยเหมือนหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญยังไงอย่างนั้นเลยนะครับซึ่งก็เป็นทางพี่เดินไหนนะที่เดินออกไปจะรับมือกับเจ้าซอมบี้ไซยักษ์ตัวนั้นนะครับแล้วนอกจากนั้นในฉากนี้เองเนี่ยตรงป้ายข้างหลังนะครับก็คือโลโก้ของยูทูบเบอร์ช่องนี้เลยนะแล้วจากนั้นนะครับไอ้เจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนที่พุ่งมาด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันก็ได้พุ่งมือตัวเองมาจะปาดแป้พี่เดินไหนนะแต่ว่าทางพี่เดินไหนก็ได้เปิดประตูมิติจากข้างหลังของตัวเองนะครับและพร้อมกันนั้นมันก็มีแขนกลพุ่งออกมาจากประตูมิติบานนั้นเว้ยก่อนที่เราจะได้เห็นกับเจ้าของแขนกลนะครับซึ่งก็คืออาเจดัชเชสแอสโซทอยเลตนั่นเองนะซึ่งอาเจดัชเชสเวอร์ชันนี้เนี่ยอาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อยนะครับนั่นก็เพราะว่าเจ๊แกมีปลอกคอชาวร็อกอยู่ด้วยนั่นเองนะซึ่งผมคิดว่าโมเดลของเจดัชเชสเนี่ยมันน่าจะมาจากโมเดลของจิลวาเลนไทน์ตัวนี้เลยนะครับปลอกคอเนี่ยเหมือนกันเด๊ะเลยนะแล้วฉากถัดไปนะครับอาเจดัชเชสก็ได้รัวแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาและปากของเธอเข้าใส่เจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนตัวนั้นนะและไม่เพียงเท่านั้นนะครับไอเจ๊แกยังได้ใช้แขนกลของตัวเองปาดแป้แขนกลของเจ้าซอมบี้ตัวนั้นแขนขาดร่วงลงมาเลยนะแล้วจากนั้นนะครับไอเจ๊แกก็ได้ใช้แขนกลล็อกคอของเจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนเอาไว้ก่อนที่เจ๊แกเนี่ยจะได้เอื้อมไปจูบตรงคอของเจ้าซอมบี้ไททันตัวนั้นเว้ยซึ่งตรงบริเวณที่เจ๊แกจูบไปเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีแสงอะไรบางอย่างเปล่งประกายออกมานะครับซึ่งผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าพลังของเจ๊แกเนี่ยคืออะไรกันแน่นะครับแล้วหลังจากที่เจ๊ดัชเชสได้ฝากรอยจูบไปกับซอมบี้ไททันดริลแมนเสร็จแล้วใช่ไหมไอ้เจ๊แกก็ได้หันมากวาดล้างฝูงซอมบี้ที่อยู่ข้างล่างนะครับแถมเจ๊แกเนี่ยยังได้หัวเราะออกมาแบบสะใจอีกด้วยนะครับซึ่งก็เป็นการปาดแปดเหล่าซอมบี้อยู่ฝ่ายเดียวเลยนะเพราะว่าซอมบี้พวกนั้นเนี่ยมันบินไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วฉากถัดไปนะครับภาพก็ตัดมาที่เจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนนะที่เพิ่งถูกจูบคอไปเมื่อตะกี้เนี่ยมันก็มีท่าทีแปลกๆนะครับเริ่มมีก้อนหินแทรกออกมาจากร่างกายของมันนะแล้วจากนั้นดูเหมือนว่าเจ้าซอมบี้ไททันตัวนี้มันจะได้กลายพันธุ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก่อนที่การต่อสู้ของเจดัชเชสและเจ้าซอมบี้ไททันดริลแมนจะเริ่มต้นขึ้นอีกยกหนึ่งเนี่ยภาพก็ตัดไปตรงบริเวณใกล้ๆกับฐานทัพตรงนั้นนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างเคลื่อนที่อยู่ใต้ดินณที่แห่งนั้นนะครับก่อนที่ซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie อี พี ล่าสุดนี้จะตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วหากถามว่าในฉากสุดท้ายเนี่ยทำไมผมถึงรู้ว่ามันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากฐานทัพที่พี่คริโตะอยู่ณขณะนี้นะครับนั่นก็มาจากสิ่งก่อสร้างอันนี้เลยนะครับซึ่งมันก็คือโถส้วมยักษ์ที่อยู่บริเวณฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet นั่นเองนะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งมีชีวิตใต้ดินที่กำลังจะพุ่งขึ้นมานะครับมีความเป็นไปได้สองอย่างด้วยกันนะอย่างแรกเนี่ยก็คือไททันดริลแมนเวอร์ชั่นอัปเกรดนะครับที่พี่แกได้ลงมายังจักรวาลนี้เมื่อไม่กี่ อี พี ที่แล้วนะหรือว่าอย่างที่สองนะครับมันอาจจะเป็นปรสิตที่เคยสิงอยู่ในร่างของซอมบี้ไททันทีวีแมนก็เป็นได้นะเพราะว่าปรสิตตัวนั้นเนี่ยมันสามารถมุดดินได้ใช่ไหมแล้วนอกจากนั้นนะครับไอ้เจ้าปรสิตตัวนั้นมันก็ยังไม่ตุยเย่อีกด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะใน อี พี หน้านั่นเองและส่วนในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนผมguywalkerหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ